สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูออนวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขับถ่าย ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาฝึกอ่านคำคล้องจองอึอึฉีฉีก่อนกันเลยค่ะ อึอึฉีฉีบุ๋งบุ๋งสะดุ้งตดดังปังปัง ปวดท้องแสนอึดอัดจัง รีบลุกไปนั่งโถไว หลังอึหลังฉี่ล้างมือ อย่าดื้อนิ่งเฉยเฉไฉ สำรวจตัวเองเร็วไว สะอาดไร้กลิ่นเหม็นเอ่ย เมื่อปวดท้องเหมือนจะถ่าย เด็กๆต้องรีบเข้าห้องน้ำเลยนะคะ การขับถ่ายคือการนำของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการออกจากร่างกาย เป็นการปัสสาวะหรืออุจจาระ แล้วอีกทางหนึ่งเป็นการขับของเสียออกทางผิวหนังของคนเราที่เรียกว่าเหงื่อนั่นเองนะคะ การรับประทานอาหาร อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในการขับถ่าย ผักและผลไม้ ดื่มน้ำนะคะ อาหารที่ไม่ช่วยในการขับถ่าย เช่น ช็อกโกแลต ลูกอม ขนมปัง เป็นต้นนะคะ การดูแลในการขับถ่ายที่ดี เด็กๆต้องดื่มน้ำเยอะๆ ออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
ที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ ใบงานที่สองคณิตศาสตร์ ใบงานที่สามภาษาไทย ใบงานที่สี่ภาษาอังกฤษนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูออนมีแค่นี้ค่ะ เจอกับคุณครูออนใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ